ครับก็เข้ามาสู่นะครับมุมมองนะครับที่มีต่อ Developer นะครับใน EP นี้นะครับก็ขอต่อกันด้วย AP Thailand ครับพี่โบครับ
โอ้แบรนด์นี้ผมก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเหมือนกันนะ AP Thailand นะครับ ก็ผมเริ่มที่ผมเลยแล้วกันเนาะผมรู้สึกว่า AP เขามีจุดเด่นในเรื่องของการพัฒนาที่ตอบโจทย์กับคนที่อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรที่มันหรูหราหรืออลังการมากนักนะครับเขาโฟกัสกับการพัฒนาที่มันให้มันตอบโจทย์กับคนทำงานจริงๆอ่ะจุดเด่นของ
อืม
AP เนี่ยผมว่าถ้าใครคิดว่าเรื่องทำเลก็ถือว่าไม่ได้แย่นะสำหรับผมนะแต่จุดที่มันนำหน้าทำเลของ AP อ่ะมันคือเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์ที่เป็น Aspire เองแบรนด์ที่เป็น Life เองหรือ Rhythm หรือ Address อะไรอย่างเงี้ยจุดเด่นเขาเลยคือส่วนกลางเขาอลังการมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับราคาที่เป็นเริ่มต้น
ครับ
Aspire เนี้ยเขาก็จะมีจุดเด่นของเขาการออกแบบส่วนกลางแบบนึง Life ก็จะเน้นความทันสมัยหน่อยเน้นความหวือหวาเน้น
อืม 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 ครับ
Activity อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วน Rhythm ก็จะมีความหรูหราปรับขึ้นตาม
ครับ
segment ของตัวโครงการไปผมว่าจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยของ AP มันชัดมากแล้วคนที่เป็นแฟนคลับ AP ก็น่าจะสัมผัสถึงตรงเนี้ยได้เป็นจุดที่กินใจเขาเลยจุดซื้อใจเขาเลยนะว่าแบบพื้นที่ส่วนกลางของ
อืมอืมอืม
AP นี่คือขึ้นชื่อมากๆนะครับสำหรับโครงการในการพัฒนาที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมอ่ะต้นมองว่าไงบ้างครับ
ครับ ครับครับก็ตั้งแต่สมัยที่เห็น AP มาแรกๆเมื่อก่อนก็ความรู้สึก perception ก็รู้สึกว่าเป็นคอนโดที่โอเคทำเลก็จะ mix กันไปอาจจะมีที่ทำเลดีบ้างทำเลที่ปานกลางบ้างนะครับแล้วก็ลักษณะการดีไซน์โครงการก็อาจจะดูกลางๆคือพยายามรักษาให้มันสามารถเข้าถึงได้เหมือนพยายามเดินทางสายกลางให้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับให้มันเหมาะกับคนหลายๆกลุ่มทีนี้พอเวลาผ่านไปนะครับได้เข้ามารู้จักได้เห็นมากขึ้นก็พบเห็นว่าการพัฒนาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนึงก็คือการออกแบบดีไซน์พื้นที่ส่วนกลางนั่นอย่างที่พี่โบบอกนะครับจากคอนโดที่เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยนะครับเขาสรรสร้างพื้นที่ส่วนกลางให้หลากหลายแล้วก็บางทีแบบดูแบบสวยจนแบบเราก็อึ้งไปเลยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นยกชื่อตัวอย่างโครงการได้นะพี่โบนะ
เออ อืมอืม อืม ได้เลย
อย่างไลฟ์ลาดพร้าววัลเล่อย่างเงี้ยคือคุณเอาเรื่องความน่าสนใจในเรื่องของดีไซน์ตัวตึกปราสาทก็สวยงามแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางที่น่าสนใจก็ทำจนมันแบบมันน่าใช้งานมากจริงๆนะครับทั้งเยอะออกแบบได้สวยแล้วก็น่าใช้งานนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาก็พยายามทำนะครับนั่นก็คือเรื่องของฟังก์ชันภายในห้องที่ทำให้มันยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นแบรนด์ที่มี
อืม อืม อืม
layout ให้เลือกค่อนข้างเยอะ type หนึ่งก็จะมีหลากหลาย layout หรือว่า one bed one bed plus ก็จะมีห้อง plus มุมด้านนอกมุมด้านในมีครัวนอกครัวในมีห้องนอนติดระเบียงบ้างห้องนอนอยู่ข้างในด้านในอะไรอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างทำ product มายืดหยุ่นนะครับแล้วก็
คือ
น่าใช้งาน
เสริมของน้องต้นคือขนาดของตัวห้องอ่ะมันใกล้เคียงเดิมแหละแต่มันมีการปรับเปลี่ยนแบ่งฟังก์ชันอะไรบางอย่างให้รู้สึกว่าตอบโจทย์ของคนแต่ละประเภทแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปถูกไหมมันเหมือนมีตัวเลือก
ครับ ครับใช่
ให้ผู้อยู่อาศัยเขาได้เลือกฟังก์ชันของตัวเองที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดอ่ะ
แต่ว่าหลังๆก็จะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเน้น sizing โครงการที่ขนาดใหญ่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆพอสมควรนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยบางทำเลเราก็รู้สึกว่าสมมติอย่างที่
อ่ะ ครับ
Life on Wireless อย่างเงี้ย
อ่ะครับ
เราเห็นว่า sizing โครงการคือโอเคโครงการพยายามจะทำให้โครงการมันดูหรูแต่ว่าด้วยที่ตัวจำนวนยูนิตที่เยอะผมก็อยากจะเห็นว่าในอนาคตเขาอาจจะอยากจะเห็นเขาลองปรับนะครับมาโฟกัสกับโครงการที่มียูนิตที่มันลดน้อยลงมาบ้างนะครับที่มันกำลังแบบมีความเป็น
อ๋อ อืม
private แล้วมันยังได้พื้นที่ส่วนกลางที่น่าสนใจแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยก็คงน่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เราอยากจะเข้าไปดูเหมือนกันครับ
แปลว่าต้นกำลังจะบอกว่า AP อ่ะคือผม accept กับต้นเลยนะแล้วก็เห็นด้วยหลายๆมุมเลยถ้าเราเอาโครงการของทาง
ครับ
AP นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดก็ตามทีเนี่ยในแต่ละทำเลเนี่ยไปเทียบกับเพื่อนๆเนี่ย
อืม ครับ
เราจะเห็นเลยจุดเด่นมันพีคขึ้นมาเลยคือพื้นที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็เรื่องของราคาผมก็ว่าเป็นราคาที่มันจับต้องได้กับคน
ครับ อืมอืมครับ
ทุกๆกลุ่มอ่ะ มัน welcome มากๆ
ครับครับ
แต่สิ่งที่มันแลกมากับพื้นที่ส่วนกลางสเกลใหญ่ที่ต้นกำลังพูด
ครับ อืม
เมื่อกี้แล้วก็สรุปว่ามันน่าจะเป็นทิศทางในปีหน้าที่อยากให้มันเขาลองปรับดูนะครับก็คือว่า
ครับ ครับ ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามทีที่โครงการมีพื้นที่ส่วนกลางที่ใหญ่มากๆเนี่ยมันก็จะมาตามด้วยจำนวนยูนิตที่เยอะมากๆด้วยใช่ไหมต้นถูกว่า
อืม ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แล้วเรารู้สึกว่าพอเราเห็นการพัฒนาเขาอย่างนี้มาต่อเนื่องต่อเนื่องวันนึงเราก็อยากเห็นเหมือนกันผมก็อยากเห็นแบบที่น้องต้นเห็นเหมือนกันว่าถ้าวันนึงเขาทำสเกลโครงการให้มันเล็กลงอ่ะแล้วพื้นที่ส่วนกลางเขาหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับหน้าตามันจะออกมาแบบมันอาจจะลงตัวมากขึ้นก็ได้นะต้นเนาะแล้วมันอาจจะแบบผลักดันโครงการเขาไปอยู่ใน
อืม ครับ อืมอืม ครับครับ
segment ที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ
พี่ว่าเหมือน The Address ตัวที่ราชเทวีเนาะนะนั่นก็สเกลหลักพันยูนิตเหมือนกันอะไรเงี้ยเออเราก็อยากจะดูว่าถ้าเกิดเขา
ครับผม คือเห มือนเล็กใช่ไหมเหมือนโครงการดูไม่ได้ใหญ่แต่ข้างในนั้นมันดันมีจำนวนยูนิตที่เยอะอยู่ถูกไหมถูกไหมผมว่า
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ แต่ก็ด้วยความที่จับกลุ่มกว้างมั้งพยายามจะให้มันได้หลากหลายก็เลยสเกลเรื่องพวกนี้ให้มันกลายเป็นโครงการไซส์ใหญ่ทั้งหมดอะไรเงี้ยฮะ
อ่ะ ผมว่าความสามารถหรือ
อืม
capacity หรือรูปแบบการพัฒนาของ AP อ่ะมันพิสูจน์แล้วแหละว่าเขาสามารถทำได้แต่ที่เหลือมันคืออาจจะต้องเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันดูมีความ
ครับ
private มากขึ้นกับสินค้าที่ระดับมันสูงขึ้นก็ได้เนาะเราคงไม่คาดหวังให้
อืมอืม ครับ
Life มันมีจำนวนยูนิตน้อยใช่ไหมต้นเราคงไม่คาดหวังอย่างนั้นเราไม่คาดหวังให้
อืมอืม
Aspire จำนวนยูนิตน้อยแต่สำหรับบางแบรนด์บางอย่างเช่น
ครับ ใช่ใช่ใช่
Rhythm อย่างเช่น
อืมอืมอืม
Address อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ผมว่าบางทีมันก็จะมีเรื่องของความเป็น private ในการอยู่อาศัยแล้วก็ความวุ่นวายอ่ะจำนวนยูนิตนะครับมันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเขาลองปรับดูผมว่าคนตอบรับนะผมว่าคนตอบรับเลยแหละสำหรับแบรนด์
ครับ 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 อืม อืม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 
AP นะครับโดยเฉพาะแบรนด์ท็อปของ
ครับ
AP นะครับอย่าง Address Rhythm อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ คือเราอาจจะเห็นการพัฒนาในเชิงความเป็นโปรเจกต์เชิงเป็นอะไรพวกนี้เนาะถ้าเพิ่ม sense นะครับของความละเมียดละไมลงไปนะฮะให้มันดูมีสไตล์บางอย่างนะครับที่มันไม่ใช่สไตล์ของโครงการขนาดใหญ่
ครับ อืม อืม
ใน sense นั้นน่ะผมว่ามันจะดูน่าสนใจขึ้นไปกว่านี้อีก
ผมยกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันผมว่าทางเนี่ยที่จริงแล้ว
ครับ
AP อ่ะไม่ใช่ว่าไม่ทำนะพูดที่เราพูดมาอย่างเงี้ยแต่เราเห็นว่าเขาเคยทำบางตัวออกมาแล้วดีเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณน่าจะไปต่อเพราะอะไรเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นโครงการอย่าง
อืมอืมครับ อืมอืม ครับ
Rhythm เอกมัยเอสเตทที่สเกลไม่ได้ใหญ่แล้วใส่ส่วนกลางออกมาแล้วผมรู้สึกว่ามันลงตัวพอดีผมรู้สึกเลยว่า
อ่าใช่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  ใช่ ครับอืมอืมอืม
เฮ้ยเนี่ยมันคือ way ที่ AP น่าจะ keep แล้วไปต่อมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับเขาต้องส่วนผสมระหว่าง
ครับ
Aspire ก็มี Life ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ตัวหนึ่งในโครงการที่ว่าฝังใจผมเลยนะแล้วผมบอกแฟนเพจไปดูเยอะมากเลยก็คือตัว
ครับ อืม ครับ
Rhythm เอกมัยเอสเตทสเกลกำลังสวย แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางดีดีเลยแหละ
ใช่ ครับ ครับเพราะ sense ตอนนี้ feeling คือของ Facility อ่ะมันนำห้องอยู่นะครับถ้าเกิด feeling ของภายในห้องมันเข้าไปใกล้กับFacility
ถูก
มากขึ้นผมว่ามันจะ perfect เลยที่จะมา balance กับสิ่งนี้ครับ
ถูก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  อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ AP เนาะน่าจะเห็นมุมมองแล้วก็เห็นรูปแบบของการยอมรับอะไรบางอย่างที่เราสองคนพยายามจะใส่เข้าไปนะครับ ก็สำหรับ EP หน้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปพบกับหนึ่งในแบรนด์น่าจะเรียกว่าน้องใหม่ดีไหมอ่ะแต่ผมว่าเป็นดาวรุ่งมากๆเลยนะสำหรับแบรนด์ Access ไว้นะครับ ก็รอติดตามเราสองคนกันได้นะครับ
น่า น่าสนใจ
โอเคครับ
ครับผม